ท่านที่เคารพครับสารสวนชวนชีพวันนี้ จะฝากข้อคิดจิตใจท่านที่เคารพว่าในเรื่องตำนานบุญบั้งไฟกับระบบนิเวศ วันนี้ จะมาชี้ชัดให้เห็นถึง ตำนานบุญบั้งไฟนี้ ท่าน ซ่อนระบบนิเวศไว้อย่างไร ก่อนอื่นอยากจะเรียนท่านอย่างนี้ว่า ความเชื่อเกี่ยวกับ ตำนานบุญบั้งไฟเนี่ย มันมีอยู่อย่างน้อย สองแง่มุม นะ แง่มุมที่หนึ่ง เป็นการมองตามความเชื่อโดยไม่ต้องอิงเหตุผล นะอันนี้ มุมที่หนึ่งนี่ เป็นการมองตามความเชื่อโดยไม่ต้องอ้างอิงเหตุผล ไม่ต้องพูดถึงหลัก วิทยาศาสตร์ เป็นการเชื่อตามนิทานโบราณย้ำว่าเป็นการเชื่อ ตามนิทานโบราณโบราณท่านเล่านิทานว่ายังไงก็ เชื่อไปตามนั้น นะครับเช่นเชื่อว่าการจุดบั้งไฟ เป็นการ ขอฟ้าขอฝนจากพญาแถน นี่เป็นการเชื่อ ตามนิทาน หรือไม่บางท่านอาจจะ แห่นางแมว เมื่อเกิดฝนแล้ง ก็เอาแมวมาแห่ บอกว่า เป็นการขอฝนอย่างนี้ก็มีนะครับ นี่เป็นการเชื่อแบบที่หนึ่ง เรียกว่าเป็นการเชื่อแบบนิทาน ตามโบราณท่านบันทึก ไว้ยังไงก็เชื่อไปตามนั้น นะครับซึ่งเดิมทีนั้นเป็นการเล่าปากต่อปากเรียกว่า สืบทอดกันมาแบบมุขปาฐะภายหลังจึงมีการบันทึกเป็นตัวอักษร บันทึกไว้ยังไง คนก็เชื่อไปตามนั้น นะ นี่เป็นมุมมอง ตำนานบั้งไฟ ประเด็นที่หนึ่งเป็นว่าประเด็นนี้กับผมจะไม่อธิบายไปดูประเด็นที่สอง ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญ ที่จะยกขึ้นมาพูดถึงในวันนี้ประเด็นที่สองนั้นเป็นการมองในแง่ของปริศนาธรรม ที่ปราชญ์โบราณ ท่านซ่อนไว้ในตำนานบุญบั้งไฟ นะครับ ท่านซ่อนอะไรไว้ในตำนานบุญบั้งไฟ ท่านก็ซ่อนระบบนิเวศเอาไว้ ตำนานบุญบั้งไฟ ถ้าถอด ข้อคิดคติธรรมออกมาแล้วมันจะกลายเป็นระบบ นิเวศ มันกลายเป็นวิทยาศาสตร์ล้วนๆ <laughs> นี่ จะมาชวนท่านดู ในมุมที่สองนี้นะครับ ไปดูว่าท่านซ่อนระบบนิเวศไว้ยังไง โบราณนั้น ท่านซ่อนระบบนิเวศไว้อย่างแนบเนียน นะครับ เป็นหลักวิทยาศาสตร์ เต็มๆเลยไม่ดี จะเห็นว่าตัวละครในตำนานบั้งไฟนั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นกระแสของระบบนิเวศตลอดสาย กล่าวคือละครเด่นตัวหนึ่งก็คือตัว พญาคันคาก พญาคันคากนี่แหละ ท่านให้เป็นตัว พระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่อง เพราะฉะนั้นพญาคันคากจึงถอดความออกได้เท่ากับเท่ากับลุกชาติลุกชาติหรือ พฤกษานานาพันธุ์ ซึ่งหมายถึง ป่าเขาลำเนาไพร เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ป่าไม้อุดมสมบูรณ์นั่นแหละ คือตัวพญาคันคาก นะครับ อันนี้แหละจะเป็นตัวที่บันดาลให้เกิดฝน <laughs> นี่พญาคันคากได้แก่ลูกชาติหรือพฤกษานานาพันธุ์ ตัวละครที่สองที่เป็นตัวเด่นก็คือว่า ตัวองค์พญาแถน องค์พญาแถนนี่แหละซึ่งก็ คือกฎแห่งธรรม กฎแห่งธรรมชาติ กฎแห่งธรรมชาติ เมื่อมีพญาคันคาก คือมีลูกชาติสมบูรณ์ กฎธรรมชาติ ก็คือพญาแถนก็จะ แปรเปลี่ยนเป็น พายุฝน <laughs> นี่ พญาแถนเนี่ย จำเป็นจะต้องเป็นไปตามอำนาจของ พญาคันคาก พระพญาคันคาก คือลูกชาติป่าไม้ เมื่อมีลูกชาติป่าไม้แล้ว ฉะไหนจะแห้งแล้งอยู่ได้มันจะต้อง มีเมฆหมอกฟ้าฝนตกออกมานั่นคืออำนาจของพญาแถน <laughs> เห็นไหมพญาแถนเห็นไหม เนี่ย ที่บอกว่าพญาแถน จะไม่ยอมแพ้พญาคันคากกับเพราะเหตุนี้นะครับ ต่อไป ตัวละครต่อไปคือว่า พญานาค พญานาคนั้น เป็นตัวละครที่สืบเนื่องมาจาก องค์พญาแถนเพราะพญาแถนแปรสภาพ ให้กลายเป็น พญานาคก็คือสายฝนสายฝนนั่นแหละ คือตัว พญาอนันตนาคราชหรือตัวพญานาคเห็นไหมเห็นไหมเพราะนั้นพญานาคจึงเท่ากับสายฝนที่โปรยปลายลงมายังดินแดนของมนุษยโลก นะไปดูสินะ ที่ไหนมีป่าเขาลำเนาไพรเยอะๆเนี่ย พญานาคก็คือสายฝนจะลงมากที่สุดแต่ไปดูพอจริงเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ นี่ มันสืบเนื่องกันแบบนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่ง ที่จะต้องพูดถึงใน ตำนานบั้งไฟก็คือว่าบั้งไฟนี่แหละ บั้งไฟเนี่ย มันหมายถึงอุณหภูมิโลกบั้งไฟคืออุณหภูมิโลก อุณหภูมิที่พอเหมาะ <laughs> เมื่อมี ป่าไม้มี อากาศมีอุณหภูมิที่พอเหมาะ มันก็จะกลายเป็นสายฝน เป็นเม็ดฝน โปรยปลายลงมายัง แผ่นดินโลกเห็นไหม แต่ถ้าอุณหภูมิโลกเนี่ย ถ้ามัน สูงเกินไปนั่นหมายความว่า มันเกิดความแห้งแล้งนะ <laughs> มนุษย์ทำลายป่าหมดนะ เกิดความวิบัตินะ อุณหภูมิโลก จะไม่พอดีจะไม่เกิดเป็นฟ้าฝนนะ แต่กลายเป็น ความร้อนรนที่เรียกกันว่าภาวะ โลกร้อน อันนี้ ร้อนมากๆมันอาจกลายเป็น ไฟบรรลัยกัลป์ไหม้โลกก็ได้ นี่ มันขึ้นอยู่ที่ ตัวพญาคันคากซึ่งหมายรุกขชาตินะ มัน มากเพียงพอหรือเปล่า ถ้าโลกนี้ ภูเขาลำเนาไพรกลายเป็น ภูเขาหัวโล้นหมดทั้งโลกแล้วเราก็ แน่นอนนะ อุณหภูมิโลก จะร้อนแรงมากถึงขนาดเป็นไฟบรรลัยกัลป์ไหม้โลกไปได้ในพริบตาก็เป็นได้นี่ เดี๋ยวบั้งไฟมันหมายถึงอุณหภูมิโลกท่านที่เคารพ นะ มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์นี่แหละคือระบบนิเวศ ถ้าระบบนิเวศมันสมบูรณ์มีป่าเขาลำเนาไพรพญาคันคาก แน่นอน มันเป็นจุดเริ่มต้น ของความร่มเย็นเป็นสุข ที่จะเป็น ตัวบันดาลให้กฎธรรมชาติต้องแปรเปลี่ยนเป็นสายฝนตกลงมายังมนุษย์โลก ตามฤดูกาลนี่คือระบบนิเวศที่สมบูรณ์แบบ ปรากฏอยู่ซ่อนอยู่ใน ตำนานบุญบั้งไฟ ท่านไม่อยากให้โลกนี้แห้งแล้งไม่อยากให้เกิดฝนแล้งไม่อยากเกิด โลกร้อนไม่อยากให้เกิดไฟบรรลัยกัลป์ไหม้โลก จงช่วยกันขยายพันธุ์พญาคันคาก คือช่วยกันปลูกป่ารักษาป่าอย่าทำลายป่าอย่าเห็นแก่ตัว <laughs> เมื่อป่ามีมาก ทุกภูมิภาคของโลก โลกนี้ก็จะ ร่มเย็นเป็นสุข พืชพันธุ์ธัญญาหาร มนุษย์ไม่ต้องกลัวตาย <laughs> มีฟ้าฝนตกมาเมื่อไหร่แล้วเราก็ทุกอย่างสมบูรณ์นี่คือ ระบบนิเวศที่ซ่อนอยู่ใน ตำนานบุญบั้งไฟ ฝากข้อคิด ว่ามันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ใน งานบุญบั้งไฟ ทุกท่านเมื่อฟังแล้วก็คงจะเออจริงจริงจริง ตำนานบุญบั้งไฟมันซ่อนหลักวิทยาศาสตร์ไว้อย่าง ครบครันทีเดียว <laughs> นี่คือข้อคิดจิตใจวันนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม